โรงเรียน chiangyuenpittayakom เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคาม บริหารโดย ดร.ชัชกร พิกุลทอง ผู้อำนวยการโรงเรียน นายสมบัติ เอื้อกิจ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ และรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป นายศิวาวุฒิ ชินโคตร รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ ปีการศึกษา 2566 มีข้าราชการครูจำนวน 73 คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน 19 คน นักเรียนจำนวน 1,623 คน โรงเรียน chiangyuenpittayakom ได้ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์สำคัญของชาติ Soft Power 5F ได้แก่ Food อาหารไทย ฟิล์ม ภาพยนตร์และวิดีทัศน์ แฟชั่น การออกแบบแฟชั่นไทย Fighting ศิลปะการป้องกันตัว Festival เทศกาลประเพณีไทย ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาทักษะ ทุนมนุษย์ การสร้างรายได้ และขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เพื่อยกระดับและพัฒนาความสามารถด้านความรู้ ความสามารถ และความคิดสร้างสรรค์ของคนไทย ให้สร้างมูลค่า และสร้างรายได้ รวมทั้งการอนุรักษ์ ฟื้นฟู และพัฒนาต่อยอดศิลปวัฒนธรรม และส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อนำมาต่อยอดในการสร้างมูลค่าเพิ่ม ผ่านกระบวนการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการจัดหลักสูตรที่หลากหลาย ตอบสนองความต้องการของผู้เรียน ทั้งหลักสูตรทักษะอาชีพ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยจัดทำโครงการในแผนปฏิบัติการจำนวน 97 โครงการ และมีกิจกรรมชุมนุมวิชาการจำนวน 57 ชุมนุม กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ให้นักเรียนได้เลือกเรียนตามความถนัด ความสนใจ สาระวิชาการศึกษาค้นคว้าอิสระ IS ตามหลักสูตรโรงเรียนมาตรฐานสากล อีกทั้งได้ขับเคลื่อนนโยบายการจัดการศึกษา ตามจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคาม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และกระทรวงศึกษาธิการ ดังนี้ 1. การขับเคลื่อนพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ให้มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม โดยการจัดกิจกรรมผ่านกระบวนการ 4 สร้าง คือ 1. สร้างทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ หรือโครงการที่ให้นักเรียนแสดงออกถึงความรักในสถาบันหลักของชาติ โดยยึดมั่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง 2. สร้างพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ หรือโครงการที่ให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ซื่อสัตย์ สุจริต มัธยัสถ์ อดออม โอบอ้อมอารี มีวินัย และรักษาศีลธรรม 3. สร้างโอกาสในการมีงานทำ มีอาชีพ โดยจัดหลักสูตรเชื่อมโยงอาชีวศึกษา เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพของนักเรียน จัดกิจกรรมการเรียนรู้เน้นสมรรถนะตามพหุปัญญา กิจกรรมแนะแนวอาชีพ เพื่อเตรียมความพร้อมนักเรียนในการพัฒนาทักษะอาชีพและการมีงานทำ 4. สร้างผู้เรียนจิตอาสาพัฒนาให้เป็นพลเมืองดี โดยจัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์ กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ กิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม และประเทศชาติ กิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนมีจิตอาสา จิตสาธารณะ เป็นต้น 2. การขับเคลื่อนการจัดการศึกษา เพื่อเสริมสร้างทักษะอาชีพและการมีงานทำระหว่างเรียน บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา สร้างโอกาสในการมีงานทำ มีอาชีพ โดยจัดหลักสูตรเชื่อมโยงอาชีวศึกษา เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพของนักเรียน กิจกรรมแนะแนวอาชีพเพื่อเตรียมความพร้อม ในการพัฒนาทักษะอาชีพและการมีงานทำ โดยบูรณาการในรายวิชาต่างๆ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ตามความถนัดอย่างมีขั้นตอน โดยค้นหาอาชีพที่ชอบ ผ่านการลงมือปฏิบัติจริงทุกกระบวนการ เพื่อให้เกิดความเข้าใจและความชำนาญ จนสามารถค้นหาความถนัดของตนเอง และเกิดเจตคติที่ดีต่ออาชีพ เกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สามารถนำความรู้ที่เรียนเพื่อหารายได้ระหว่างเรียน ผลิตสินค้าเพื่อการบริโภคในชุมชน ลดภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัวได้ 3. การขับเคลื่อนและพัฒนาการศึกษาด้วยเครือข่ายการนิเทศ และระบบการนิเทศภายใน โรงเรียนได้ขับเคลื่อนและพัฒนาการศึกษาด้วยเครือข่ายการนิเทศ และระบบการนิเทศภายในแบบมีส่วนร่วม ด้วยนิเทศโมเดล N-NEST วิเคราะห์ปัญหา ความต้องการ ศึกษาค้นคว้าข้อมูล วางแผนการดำเนินการนิเทศภายใน I Innovation สร้างหรือออกแบบนวัตกรรมเพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้ T Test การนำแผนการดำเนินการและนวัตกรรมไปใช้ในการดำเนินการนิเทศภายใน E Evaluation การประเมินตรวจสอบผลการดำเนินการนิเทศภายใน S Student Skill and Share ผู้เรียนเกิดทักษะการเรียนรู้แห่งศตวรรษที่ 21 และเผยแพร่ผลการดำเนินการสู่สาธารณชน
4. การจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน 4.1 การใช้เทคโนโลยีในการส่งเสริมการเรียนรู้ โรงเรียนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของเทคโนโลยีที่ถูกนำมาใช้เพื่ออำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนการสอน และส่งเสริมการเรียนรู้ในแนวทางที่หลากหลาย เป็นสื่อตัวกลางและเครื่องมือที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการจัดการศึกษา ส่งเสริมและพัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้และทักษะด้านดิจิทัลลิเทอรัสซี ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีสำหรับผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพ มีศักยภาพ ส่งเสริมให้ครูผู้สอนและนักเรียนอบรมพัฒนาตนด้านการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง 4.2 การจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณและการออกแบบเทคโนโลยี โรงเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาทักษะของผู้เรียนให้ดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีคุณภาพ จึงได้พัฒนาหลักสูตรที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบ มีทักษะการคิดเชิงคำนวณ นำสารสนเทศไปใช้ในการแก้ปัญหา ประยุกต์ใช้ความรู้ในการแก้ปัญหาในชีวิตจริง และทำงานร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง มีความเป็นนักนวัตกร ผ่านกิจกรรมการอบรม เข้าค่าย การประกวดผลงาน โครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ เพื่อให้สอดคล้องกับทักษะในศตวรรษที่ 21 ครูผู้สอนจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่บูรณาการความรู้ และนำทักษะจากวิชาวิทยาการคำนวณ และการออกแบบเทคโนโลยีไปสู่รายวิชาอื่น ซึ่งส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น 4.3 การจัดการเรียนรู้บูรณาการพิซซ่า โรงเรียนมีการดำเนินการส่งเสริม สนับสนุนให้ผู้เรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับการเตรียมความพร้อม ด้านการอ่าน คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ในการประเมินระดับนานาชาติ ตามโครงการพิซซ่า โดยมีแนวทาง โครงการ การดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการ ตามแนวทางประเมินพิซซ่า อาทิเช่น ส่งเสริมการรักการอ่าน กิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุด ค่ายวิทยาศาสตร์ ค่ายคณิตศาสตร์ กิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ วันภาษาไทย เป็นต้น 4.4 การจัดการศึกษาแบบเรียนรวม โรงเรียน chiangyuenpittayakom มีการจัดการเรียนการสอนแบบเรียนรวม โดยมีนักเรียนในระบบสารสนเทศ ที่ผ่านการคัดกรองทั้งหมด จำนวน 78 คน โดยคำนึงถึงความแตกต่าง ทั้งในด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ และสังคม จึงได้ปรับเปลี่ยนเพื่อให้ผู้เรียนทุกคนเรียนรวมกัน และได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพของแต่ละบุคคล ซึ่งโรงเรียนได้จัดเด็กที่มีความต้องการพิเศษ เข้าเรียนร่วมกับเด็กปกติ และเหมือนกับเด็กปกติทุกประการ โดยมีครูพิเศษ ให้คำปรึกษาในเด็กๆกลุ่มนี้เป็นรายบุคคล ซึ่งจะเป็นการให้คำปรึกษาในเนื้อหารายวิชา เช่น พาทำการบ้าน ด้านการสอนเสริมตามความต้องการของเด็กในห้องสอนเสริมวิชาการ Resource Room ซึ่งเด็กจะได้รับโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมไปกับเด็กปกติในโรงเรียน เช่น เข้าแถวเคารพธงชาติ และวันไหว้ครู เป็นต้น 4.5 การส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้เรียนตามพหุปัญญา โรงเรียนได้มีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ในชั้นเรียน ที่มีความหลากหลายทางสังคมและวัฒนธรรม ส่งเสริมทักษะทางการรู้คิดที่สัมพันธ์กับพหุปัญญาแต่ละด้าน โดยครูผู้สอนออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้พหุปัญญาเป็นฐาน ทำให้ผู้เรียนทุกคนมีโอกาสใช้พหุปัญญาของตนเองในการปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกับเพื่อนในชั้นเรียน เพื่อนำไปสู่การสร้างสรรค์นวัตกรรมร่วมกัน เกิดสมรรถภาพด้านต่างๆ อย่างบูรณาการ อีกทั้งยังบูรณาการผ่านกิจกรรม โครงการต่างๆ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนตามพหุปัญญาทั้ง 9 ด้าน ได้แก่ ด้านภาษา ด้านตรรกศาสตร์ และคณิตศาสตร์ ด้านมิติสัมพันธ์ ด้านร่างกายและการเคลื่อนไหว ด้านดนตรี ด้านมนุษยสัมพันธ์ความเข้าใจระหว่างบุคคล ด้านการเข้าใจตนเอง ด้านธรรมชาติวิทยา และด้านการดำรงอยู่ของชีวิต 5. การจัดหลักสูตร และการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง และผลการนำหลักสูตรต้านทุจริตไปใช้ในสถานศึกษา โรงเรียน chiangyuenpittayakom พัฒนานวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตยในสังคมร่วมสมัย เพื่อส่งเสริมคุณภาพผู้เรียน ส่งเสริมความรักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ สู่ห้องเรียนวิถีใหม่ ด้วยดิจิทัล โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ มาวิเคราะห์เหตุการณ์ต่างๆ อย่างเป็นระบบ เพื่อให้ผู้เรียนมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย และท้องถิ่นของตน ปฏิบัติตนตามหน้าที่ของการเป็นพลเมืองที่ดี มีค่านิยมที่ดีงาม มีศีลธรรม ต่อต้านการสามารถดำรงชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ยึดมั่น ศรัทธา และธำรงไว้ ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 6. การขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ปัจจุบัน โรงเรียน chiangyuenpittayakom มีการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 2 ดาว และกำลังดำเนินการมุ่งสู่ระดับ 3 ดาว โดยครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างคุณธรรม อัตลักษณ์ ตามแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม มีการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม และกิจกรรมอื่น ๆ ทั้งนี้เพื่อเป็นการสืบสานพระราชปณิธาน เดินตามรอยเบื้องพยุคลบาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 ตามพระราชประสงค์ของในหลวงรัชกาลที่ 10 และเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนทุกคนมีความรู้ ความสามารถ เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุขตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ